ท่านผู้ชมครับในช่วงต่อไปนะครับ ผมจะไปคุยเรื่องการ ยุบสภาของสิงคโปร์ เมื่อวันก่อนนะครับ 15 เมษายนโอ้จู่ๆยุบสภานะครับ บังเอิญวันนี้ได้พบกับดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะประธานสถาบันการสร้างชาตินักวิชาการอาวุโส มหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับดังนั้นผมได้สัมภาษณ์เทปเอาไว้ กับอาจารย์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะฮะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอความรู้นิดหนึ่งอาจารย์สักไม่เกิน10 นาทีนะ
ครับ
การยุบสภาของสิงคโปร์
ครับ
เมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาโอ้โหเพิ่งเป็นรัฐบาลได้แค่1 ปีเท่านั้นแหละโดยประมาณนะ
ครับ
ยุบสภาซะแล้ว ลอเรนซ์ หว่อง
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
เป็นเรื่องปกติของสิงคโปร์ ข้อหนึ่ง สิงคโปร์เนี่ยนะเป็นระบบคล้ายๆอังกฤษ ในการเวลาที่เสียงส่วนใหญ่ถ้านายกเกิด ลาออกคือลีเซียนลุง ก็จะให้คนที่เขาปั้นขึ้นมา ในพรรคนี้พรรคกิจประชาคม People Action Party
ใช่ใช่
ซึ่งลอเรนซ์ หว่องถูกเลือกมาเป็นทายาทคือสิงคโปร์นี่เป็นระบบพิเศษนะมีทายาท
มีทายาท
ทางการเมือง ซึ่งในที่สุดเนี่ยมีการแข่งกัน3คน และตอนแรกจะเอาเฮงซิวเกียตแต่เฮงซิวเกียตบอกว่าอายุห่างกับลีเซียนลุงน้อยไป10 ปีเองเอาคนรุ่น50ดีกว่าห่างสัก20 ปี
52 ปี
ให้มันเวลามันห่างกันสัก20 ปีระหว่าง นายกคนเก่าลีเซียนลุงลูกลีกวนยู กับคนนี้ลอเรนซ์ หว่องพอฟันธงเอาก็ต้องยกตำแหน่งให้โดยปริยายเหมือนอังกฤษระบบอังกฤษ
อืม อืม
ก็โดนยังไม่ได้ผ่านการที่ได้ mandate จากการเลือกตั้งที่ตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคนะ
เอาเลย
ลอเรนซ์ หว่องมาโดยที่ลีเซียนลุงยกให้เพราะเสียงส่วนใหญ่ของพรรคยกให้พอยกให้ก็ได้เป็นนายกมาปีหนึ่งพอปีหนึ่งก็ต้องหาจังหวะแสดงความรู้สึกว่าเป็นคะแนนเสียงที่มาจากการ back ของประชาชนจริงโดยการนำของผู้นำคนใหม่
อืม
ซึ่งต้องมีการเลือกตั้งไม่นานเกินไปนี่1
อืม
ปีก็ถือว่านานแล้ว เขาหาจังหวะอยู่ว่าจะนำไปสู่การเลือกตั้งเพื่อจะบอกว่าฉันมี
อืม
mandate จากประชาชนประชาชนเอาฉันฉันไม่ได้รับตำแหน่งเพราะว่ามีคนยกให้แต่ฉันเนี่ยมีตำแหน่งเพราะประชาชนเลือกมาจึงต้องมีการเลือกตั้งและเลือกจังหวะนี้เพราะอะไรก็เป็นจังหวะที่สุดยอดที่สุดแล้วเป็นจังหวะที่ประชาชนเดือดร้อนจากนโยบายทรัมป์เป็นจังหวะที่คนคิดว่าถ้าช้ากว่านี้อาจจะเสียเปรียบเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้ก็เอามันตอนนี้ซะเลยแล้วเขาเลือกเขาตัดสินใจเร็วมากพอตัดสินใจยุบสภาตูมก็เดี๋ยวเลือกไม่นานเลยฉันเขาก็เลยตัดสินใจวันนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสุดในเชิงการเมืองว่า
อืม อืม อืม
PAP จะชนะอีกได้ไม่ยากนัก นะคะแนนหลังๆในหลายหลายยุคหลังเนี่ย PAP น้อยลงกว่าเก่าแต่ก็ยังชนะสสส่วนใหญ่เป็นพรรค
อืม
PAP สสพรรคฝ่ายค้านได้นิดเดียวเสมอแต่แต่ละซีทแต่ละที่นั่งของสสเนี่ย PAP เคยชนะแบบถล่มทลายหลังๆไม่ถึงกับถล่มทลายแต่ก็ยังชนะเป็นจำนวนเก้าอี้เยอะอยู่แต่แต่ละที่นั่งเนี่ยชนะไม่เยอะฉะนั้นครั้งนี้จะเป็นโอกาสทองเพื่อทดสอบลอเรนซ์
อืม อืม
วองที่ว่าจะได้เป็นนายกแบบสมศักดิ์ศรีว่าได้นำพรรค PAP ชนะเลือกตั้งมีสสอยู่เท่าไหร่แล้วตัวเองจะได้บอกฉันได้แมนเดต จากประชาชนฉันจะนำพรรคนี้ด้วยแนวทางของฉันฉันจะได้รวมใจประชาชนว่าฉันจะสู้กับปัญหาที่กำลังเผชิญเศรษฐกิจโลกที่มาจากโดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวอย่างเนี่ย
อืม
ฉันจะจัดการได้เต็มไม้เต็มมือ
เรา เล่นบอกเนี่ยคือจริงๆก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวดองหนองยุ่งกับทาง ตระกูลลีเลยใช่ไหมไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวในเชิงสายเลือดแต่เกี่ยวในเชิงสายอุดมการณ์จิตวิญญาณ
ใช่ แต่ลีนสลุงก็เป็นลูกชาย
ลีเซียนลุงเป็นลูกลีกวนยู
ลีกวนยู
ท่านเขาวางมาเนี่ยลีกวนยูมาโกจกตงมาลีเซียนลุงต่อไปต้องไปรุ่นที่4 รุ่นที่4เนี่ยก็เมื่อก่อนคือเลขาส่วนตัวคนหนึ่งที่เคยทำหน้าที่ช่วยลีกวนยูเรียกว่าเฮงซิวเกียร
อ่า อืม
เฮงซิวเกียรเนี่ยไม่เอาจึงถอยบอกว่าฉันสุขภาพไม่ดีฉันยังแก่เกินฉันอายุห่างกับลีเซียนลุงแค่10
อ๋อ
ปีฉันจะขอให้คนรุ่น50ขึ้นมาดีไหมมันก็แข่งกันอยู่
สิงคโปร์
3-4 คน
สิงคโปร์เขามีเทอมไหมการดำรงตำแหน่งเนี่ย
ไม่มันมีเทอมตามรัฐสภานั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าเขา
เป็นกี่สมัยก็ได้
ไปได้ไปเรื่อยๆได้เท่าที่อยากจะเป็นนั่นแหละเพราะว่าเมื่อรัฐสภาเลือกใครที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ยกมือให้ก็คือพรรคเลือกนั่นแหละ
ได้ ไปเรื่อยๆอืม สรุปแล้วสิงคโปร์การยุบสภาของสิงคโปร์ มันก็มีนัยยะที่ต่างกับไทย
โอ้โหต่างกันเยอะมากเขาไม่ได้มีปัญหาที่ต้องยุบเพราะว่าเขาไปพาไปไม่ได้เพราะฝ่ายค้านมันแทบไม่มีเสียง
อ่า
บางทีเขาต้องอนุโลม อุปโลกสสแบบพิเศษไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งเพื่อให้มีฝ่ายค้านแบบในที
อืม อืม
อันนี้มีฝ่ายค้านในทีที่รัฐบาลอุปโลกให้มาเป็นฝ่ายค้านกับรัฐบาลฝ่ายค้านจริงที่เป็นฝ่าย opposition จริง
อ่า
นะฝ่ายค้านจริงๆอีกจริงนิดนึงรวมแล้วมันนิดเดียวไอ้ฝ่ายรัฐบาลมันค่อมสภาจนครอบงำเต็มไปหมด
นิดเดียว อืม มีทั้งหมด97ที่นั่งนะ
ครับ
ฝ่ายค้านก็มีพรรคอะไรพรรคแรงงาน
ใช่
นะฮะแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องอุปโลกขึ้นมา
ครับ เขาอุปโลกเป็นส่วนใหญ่
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยมันดูน่าเกลียดประชาธิปไตยอะไรพรรคเดียวเอาครองสภาเกือบหมดเขาก็เลยต้องอุปโลกว่ามีสสนิดนึงที่เกิดจากการแต่งตั้ง
อืม
เพราะแต่งตั้งให้เนี่ยก็เอาฝ่ายที่ทำตัวเป็นเหมือนค้านแต่ค้านไม่จริงเท่าไหร่หรอกก็ค้านแบบลักษณะไม่ใช่เป็นสสฝ่ายรัฐบาลแต่เป็นฝ่ายคล้ายๆมาจากประชาชนบ้างประชาชนนิดหน่อยกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เอาขึ้นมานิดๆหลังๆไอ้ฝ่ายค้านแข็งขึ้นที่มาแข็งข้อ
อาจารย์เกรียงศักดิ์คงรู้จักสสสิงคโปร์ ประมาณหนึ่งอะนะ
เฮ้ยผมรู้จักดีเลยผมไปมา300ครั้งอ่ะ
เหรอ
ผมไปสิงคโปร์มา300ครั้งผมเป็นประธานบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของต่างชาติที่จดทะเบียนตลาดทรัพย์ในต่างประเทศ
คุณภาพ อืม คุณภาพ
สิงคโปร์
ของสสบ้านเขากับบ้านเรา
โอ้โหขอพูดถ้าจะพูดกันแบบจริงไปจริงใจเลยนะเขาจะได้เป็นสสเนี่ยนะคุณภาพต้องคับแก้วทั้งความสามารถ
เหรอ
และทั้ง ความถูกต้องอะไรบางระดับนะของเรานี่เป็นพวกกันก็ได้เป็น นะเพราะว่าเรานี่เป็นฝักถั่วยกมือกันตามใจแต่ของเขานี่
อืม อืม ที่มาก็หลากหลาย
เอาข้อสสของเขาส่วนใหญ่คือใครผมบอกเลยนะรัฐนี้เป็นรัฐนักเรียนทุนลีกวนยูวางหลักไว้แต่ต้นว่า
อืม
คุณคนเก่งๆสุดในประเทศเนี่ยได้ไปเรียนต่างประเทศเก่งพิเศษไปอยู่มหาลัยชั้นนำของโลก top ฮาร์วาร์ดออกซ์ฟอร์ดเคมบริดจ์
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเบิกคุณเป็นนักเรียนทุนนะปีหนึ่งเมื่อก่อนมีแค่60ทุนนักเรียนทุนรัฐบาลนะสมัยแรกๆเนี่ยมี60 ทุนใครไปนี่นะคือเงื่อนไขจะมาเป็นใหญ่ในแผ่นดินใครจะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเนี่ยต้องเป็นนักเรียนทุนฉะนั้นเขาบอกเขากรองด้วยวิธีการเรียนว่าไอ้คนนี้มันต้องฉลาดพอประมาณขยันพอได้ระดับไปเรียนเก่งมาเข้าใจโลกไปเห็นโลกมาฉะนั้นคุณจะเป็นนายกได้ผมบอกมี4เกณฑ์สิงคโปร์ไม่ได้เป็นนายกมั่วๆนะ
อืม อืม
ลีกวนยูมีเกณฑ์ในใจที่ผมเดาใจโดยไม่ต้องคุยกันเคยคุยกันแต่ผมไม่ได้ถามแต่ผมดูนายกทุกคนที่เรียนลีกวนยูอนุญาตให้เป็นตามมาเรื่อยๆเนี่ยเข้าเกณฑ์4เกณฑ์รัฐมนตรีก็คล้ายๆอย่างนั้น
อืม อืม
และรัฐมนตรีที่จะขึ้นมาเป็นนายกอย่างลอเรนซ์ วองก็ต้องเข้าเกณฑ์4เกณฑ์ฉะนั้นเขาก็ทำแบบนี้เรื่อยมาเพื่อจะสามารถได้นายกที่ทรงคุณภาพเพราะเขาเชื่อว่าหัวสำคัญแต่หัวถูกต้องเข้มแข็งมีคุณภาพดีงามนะนอกจากไม่โกงแล้วยังต้องเก่งมีประสิทธิภาพสูงเขาจึงให้เป็นนายกของไทยนี่
อืม อืม
ใครก็พอเป็นได้นะถ้าเป็นพวกกัน
ใช่ อ้าว คำถามสุดท้ายนี่ก็สำคัญนะอย่างที่อาจารย์ว่านะเที่ยวนี้นี่สิงคโปร์ก็สิงคโปร์เถอะ
<laughs> ครับ ใช่
เจอภาษีทรัมป์เข้าไปเนี่ยนะ ระเบียบการค้าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเขาบอกสิงคโปร์จากนี้ไปจะอยู่ยากนะคุณจะเป็นอะไรของอาเซียนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้ อาจารย์เกรียงศักดิ์คิดว่ามันสิงคโปร์จะแกว่งไหวไหมในเชิงของความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือว่าเขามีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอ
ผมเรียนตามตรงนะการที่สิงคโปร์ขึ้นมาได้ขนาดนี้เป็นเกาะเล็กขนาดนี้คนน้อยขนาดนี้ความสำเป็นเมืองเล็กๆเมืองเดียวแต่ทำเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ในตัวชี้วัดทุกประเภทได้เนี่ยต้องชมเชยท่านลีกวนยูและพวกที่ไหลตามมาอีก3คนเป็นนายกจนถึงลีเซียนลุงโกจกตงทำสิงคโปร์ได้ขนาดนี้ถือว่าแน่แต่เพราะไซส์มันไม่ได้ พอไซส์มันไม่ได้บทบาทของเขาจะเล่นได้เต็มที่ไม่ได้เพราะไซส์ขนาดมันไม่ได้เมื่อขนาดไม่ได้นี่เขากลัวตลอดเวลานะอันตรายกับประเทศเขา
อืม
ผู้นำเขาเคยพูดกับผมว่าเขากลัวระยะยาวๆอาจจะสิ้นชาติ
อืม
ความหมายคือเขามั่นไม่เขาแกว่งเขาไม่มั่นใจว่าแม้รวยขนาดนี้แต่ไซส์มันเล็กเกินไปและจะรักษาความเติบโตทางเศรษฐกิจโตเร็วๆมันเป็นไปได้ยากเขาหวาดกลัวนะว่าประเทศของเขาจะลำบากมากฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เขาลำบากแล้วมาเจอกับทรัมป์ในสถานการณ์นี้ซึ่งเขาเป็นพวกกันมาอเมริกากับสิงคโปร์เนี่ยเป็นพวกกันแล้วเมื่อทรัมป์ฟาดไม่ดูหน้าอินหน้าพรหม
อืม
<laughs> ไปฟาดเขาแต่ฟาดเบาหน่อย นะครับก็ฟาดเขานิดๆนึงแต่ฟาดคนอื่นแรง
อืม
แต่เขาเริ่มดูออกแล้วคือสิงคโปร์เริ่ม shift นโยบายที่อยู่ใกล้อเมริกามาอยู่กลางๆมากขึ้นและ shift มาใกล้จีนมากขึ้นหลังๆนี้
อืม อ้าวเหรอ
เริ่มเห็นอาการตั้งแต่ลีเซียนลุง เริ่มอาการลีเซียนลุงค่อยๆมาผมเห็นคนหนึ่งซึ่งเป็นสมองคนสำคัญของสิงคโปร์เป็นนักวิชาการ professor ชื่อดัง
อืม
คนนี้น่ะเมื่อก่อน pro อเมริกาแรงๆเพราะหลังๆหลายปีหลังนะหลายปีหลังเนี่ยเริ่มเอียงมาทางจีนมากขึ้นเรื่อยๆผมเริ่มเห็นแล้วรัฐบาลสิงคโปร์จะไหลตามมันสมองของคนนี้นะเอ่ยชื่อก็ได้แต่อย่าเอ่ยเลยก็เป็น
คนคนนี้
professor ของคนดัง เมื่อมันสมองพามาทางนี้รัฐบาลมาทางทิศนี้เริ่มเข้าใกล้จีนเพราะทรัมป์มาฟาดเปี้ยงอย่างนี้เขาบอกอนาคตอยู่กับอเมริกาอย่างเดียวอันตรายว่ะ ต้องเข้าใกล้จีนวันนี้เขาเลยทำตัวเริ่มมั่นใจว่าอย่างนั้นเราจะต้องร่วมมือกับอาเซียนร่วมมือกับใครต่อใครเพราะคิดว่าอนาคตต้องถ่วงดุลระหว่างอเมริกากับจีน
อืม เอาว่าเขาอยู่เป็น
ฉลาดอ่ะ
อยู่ฉลาดแล้วก็
คือ อยู่ฉลาดคือมันสมองฉลาดและก็เอาชาติเป็นที่ตั้ง
ตรงนี้สำคัญที่สุด
<laughs> ใช่ครับ
โอเคอาจารย์วันนี้ ได้รับความรู้แม้จะสั้นๆนะครับ10 นาทีนะเป๊ะเลยนะก็ถือว่าได้ประเด็น
ได้ครับ
โอกาสหน้าขอมาคุยเรื่องแบบนี้ดีกว่า
ได้เลยครับยินดีครับ
นะ เอาละครับวันนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์
ครับยินดีครับผม
เกรียงศักดิ์นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับ
อาจารย์อย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวผมปิดรายการนิดหนึ่ง
อ๋อได้เลย
นะที่คุยมาก็คือกับท่านอาจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับประธานสถาบันการสร้างชาตินักวิชาการอาวุโสของ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอเมริกานะครับ ก็เป็นอันว่ารายการตรงปกตรงประเด็นวันนี้ก็จบสิ้นลงนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมที่สนใจการพูดคุยกับอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับวันเสาร์ 9 นาฬิกา พบกับผมคุยกับอาจารย์เกรียงศักดิ์ตัวเป็นๆนะครับ ในประเด็นของการเมืองยุบสภาการลาออกการรัฐประหารจะมีไหมแล้วก็อีกหลายประเด็นนะครับวันเสาร์ 9 นาฬิกา วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ